เป็นหยังเฮาต้องซื่อสัตย์ คำถามง่ายๆที่อาจบ่ได้มีคำตอบเดียว แต่มีคุณค่ามากพอที่จะกำหนดอนาคตของสังคม เพราะการทุจริตบ่แม่นเรื่องไกลตัวและการปล่อยให้ความบ่ซื่อสัตย์กลายเป็นเรื่องปกติ ก็คือการยอมให้ความหวังดีของคนส่วนใหญ่ถูกลดทอนลงทีละหน่อย หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาคือคำตอบหนึ่งที่ประเทศไทยเลือกใช้เพื่อวางรากฐานของความบ่ทนต่อการทุจริตตั้งแต่ระดับรากหญ้าเพราะการปลูกฝังความซื่อสัตย์บ่ได้เริ่มจากการลงโทษผู้กระทำผิด แต่มาจากการกล่อมเกลาความคิดตั้งแต่วัยเยาว์ หลักสูตรนี้เป็นหนึ่งในแนวทางภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตระยะที่สาม โดยเน้นการสร้างค่านิยมและวัฒนธรรมใหม่ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ผ่านกระบวนการกล่อมเกลาทางสังคมทุกระดับช่วงวัยตั้งแต่ปฐมวัย แนวทางการขับเคลื่อนแบ่งออกเป็นสามกลยุทธ์หลักได้แก่ กลยุทธ์ที่หนึ่ง ปรับฐานความคิดทุกช่วงวัยตั้งแต่ปฐมวัยจนถึงมัธยมปลาย กลยุทธ์ที่สอง พัฒนาระบบการเรียนรู้และกิจกรรมที่กล่อมเกลาทางสังคม ให้รู้เท่าทันการทุจริต และกลยุทธ์ที่สาม ประยุกต์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเครื่องมือในการปลูกฝังภูมิคุ้มกันทางจริยธรรม โรงเรียนหลายแห่งทั่วประเทศ จึงเริ่มนำหลักสูตรนี้มาปรับใช้ทั้งในรูปแบบวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมบูรณาการ และสื่อการเรียนรู้สมัยใหม่ เพื่อให้การเรียนรู้เรื่องความดีบ่แม่นแค่ท่องจำ แต่เป็นประสบการณ์ที่เด็กจะพกติดตัวไปตลอดชีวิต เพราะสังคมที่บ่ทนต่อการทุจริต เริ่มจากห้องเรียนเล็กๆ ที่เชื่อว่า ความซื่อสัตย์คือรากฐานของประเทศที่ยั่งยืน